สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อค้าแม่ขาย รวมไปถึงค่ะทุกๆท่านที่กำลังเดินอยู่บริเวณตลาดต้นไม้ชายคาแห่งนี้ค่ะ แน่นอนว่าสำหรับวันนี้มีการประชาสัมพันธ์ทั้งทีจะต้องมีสิ่งดีๆมาฝากใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็คือแอปพลิเคชันใหม่ที่จะอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านได้สั่งอาหารกันง่ายขึ้น แต่เอาล่ะสำหรับท่านไหนที่วันนี้มาเดินเล่น อาจจะเพิ่งมาเดินเป็นครั้งแรก หรือท่านไหนที่บังเอิญว่าผ่านมาถึงจะแวะอย่างนี้ อาจจะไม่ทราบว่าตลาดของเรามีอะไรบ้าง หรือว่าตลาดของเราน่าสนใจยังไง เดี๋ยวชมพู่จะขออนุญาตนะคะ แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะว่าตลาดต้นไม้ชายคาของเราเนี่ยครบวงจรจริงๆ อยู่ใกล้นะคะบริเวณเพชรเกษม ยี่สิบแปด รวบรวมของกินค่ะ รสชาติอร่อยคุณภาพดีสะอาด ปลอดภัย และที่สำคัญของสดที่เรานำมาเนี่ยนำมาจากแหล่งวัตถุดิบชั้นดีค่ะ ของใช้ที่มีคุณภาพพร้อมให้กับคุณลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอย ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ทางตลาดของเราได้แบ่งพื้นที่โซนตลาดเป็น สาม โซนด้วยกัน อย่างแรกคือโซนตลาดเช้าค่ะ เราจะเปิดกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ไปจนถึงแปดโมงครึ่ง เหมาะมากๆสำหรับท่านไหนที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือท่านไหนที่ตื่นเช้าๆค่ะ โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหามื้อเช้าแบบง่ายๆ เหมาะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ทานไหมคะทานปลาท่องโกทานไหมคะทานนะคะสำหรับท่านไหนที่มองหาข้าวเหนียวหมูปิ้งอาหารกล่องพร้อมทานผลไม้ปอกพร้อมทานที่นี่มีครบค่ะ ถัดมาคือโซนศูนย์อาหารค่ะ เราจะเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป มีพื้นที่ให้นั่งรับประทานอาหารอย่างที่ทุกท่านเห็นเวลาเดินเข้ามาจะมีโต๊ะให้รับประทานอาหารกันเว้นระยะห่างเต็มที่นะคะ บอกเลยว่าที่นี่มาตรการดีจริงๆค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ บรรยากาศของเราเท่าที่เห็นโล่งโปร่งสบาย และก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ ทั้งคาวทั้งหวาน ถ้าจะให้ยกตัวอย่างแล้วก็ขอแนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง ข้าวราดแกง ร้านยำ ก๋วยเตี๋ยว อาหารทานเล่น ขนมหวาน หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆค่ะ รวมไปถึงอาหารปรุงสุกสำหรับซื้อกลับบ้านด้วย มีให้เลือกทั้งปิ้งย่างนะคะ หรือว่าจะนึ่งจะทอดครบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอสำหรับสายไหนที่เป็นสายสุขภาพนะชอบอาหารคลีน ช่วงนี้ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เรามีนะคะร้านที่เป็นอาหารคลีนก็ดี หรือว่าจะเป็นสลัดโรลแคลอรี่ต่ำๆที่นี่ก็จัดให้ด้วยกันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ที่นี่ยังมีของสด ไก่สดอนามัย หมูสดอนามัยนะคะ ให้ทุกท่านได้ซื้อกลับไปปรุงอาหารที่บ้านได้อีกด้วย พร้อมทั้งผักสด ไม่ว่าจะเป็นผักพื้นเมืองหายาก หรือว่าจะเป็นผักโครงการหลวงให้เลือกเยอะแยะเลย ด้านข้างสวัสดีค่ะ โอ้โห น่ารักมาก ท่านไหนที่มาสามารถถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ วันนี้น้องมาเดินเล่นให้ดูเป็นรอบๆ อยู่กันตลอดช่วงเย็นเลย สนใจก็มากันได้ เอาละค่ะ ต่อมาอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจสำหรับตลาดต้นไม้ชายคานะคะ นั่นก็คือโซนตลาดกลางคืนนั่นเอง อย่างเช่น ช่วงนี้ค่ะ ตอนเย็นๆเลิกงานอยากจะมานั่งทานอาหาร หรือว่าอยากมาจะมาซื้ออาหารนะคะ สามารถที่จะมาที่ตลาดนี้ได้ เราเปิดบริการตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็น ไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ หรือว่าประมาณ สี่ทุ่ม ซึ่งเรารวบรวมอาหารสตรีทฟู้ดให้นะคะ แล้วก็มีร้านเครื่องดื่ม ผัดไทย หอยทอด ร้านบะหมี่ข้าวหมูแดงเยอะแยะเลยค่ะ ให้คุณได้มาเลือกกัน โดยวิธีการเดินทางง่ายๆค่ะ ด้านหลังเรามีบริการพื้นที่จอดรถสำหรับท่านไหนที่ขับรถมา หรือว่าจะเดินทางด้วยรถสาธารณะ รถไฟฟ้าก็ได้ค่ะ เราอยู่ใกล้สถานีบางหว้า บางไผ่เพียงแค่ ห้า นาที หรือว่ารถเมล์ค่ะ เรามีหลายสายเลยที่วิ่งผ่านไม่ว่าจะเป็น แปดศูนย์ แปดศูนย์ ก แปดสี่ แปดสี่ ก ห้าศูนย์เก้า ห้าสี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์ ปอ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด และอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าสงสัยอยากจะทราบสายรถเมล์สามารถมาสอบถามชมพู่ได้นะ เดี๋ยวชมพู่แนะนำให้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ทางตลาดของเรายังมีระบบอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่สะอาด มีที่พักนั่งทานอาหารโล่งโปร่งสบาย มีที่จอดรถยนต์อย่างที่บอกการรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ และระบบเรื่องสาธารณสุขอันนี้หมดกังวลได้เพราะว่าเรามีการตรวจเช็คอุณหภูมิก่อนเข้าตลาดค่ะ แล้วก็ให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าตลาดทุกครั้ง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรามีจุดบริการเจลล้างมือแล้วก็ก๊อกน้ำสำหรับล้างมือให้กับลูกค้าด้วย แน่นอนค่ะว่าการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้แผงร้านต่างๆ สามารถที่จะทำความสะอาดกันได้ตลอดเวลาร้านของเราไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ดีค่ะ มั่นใจมากๆเลยค่ะสำหรับในเรื่องความสะอาดนะคะ ว่าเราดูแลอย่างดี แต่เอาล่ะบอกมาขนาดนี้เรามี สาม โซนอย่างที่บอกตลาดเช้า ตลาดกลางวันนะคะ แล้วก็จะเป็นตลาดเย็นตลาดกลางคืน ให้คุณได้มาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าซื้อของกินกลับบ้านหรือจะนั่งทานที่นี่ แต่สำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกมาค่ะ วันนี้ชมพู่มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแอปพลิเคชันค่ะ ตามสั่งตามส่งนั่นเองนะ สำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกมาที่นี่แต่อยากจะสั่งอาหารที่นี่เหลือเกินเพราะว่าที่ตลาดต้นไม้ชายคาอาหารอร่อยทุกร้าน ก็แนะนำเลยค่ะว่าให้มาที่นี่ได้เพราะว่าเราสามารถที่จะให้คุณนั้นเลือกซื้ออาหารผ่านแอปพลิเคชันได้นั่นเอง ในแอปพลิเคชันของเราชื่อว่าตามสั่งตามส่งค่ะ เป็นการร่วมมือจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสสสค่ะ รวมถึงร่วมมือกับต้นไม้ชายคาหรือว่าตลาดที่นี่นั่นเอง พร้อมให้บริการสั่งอาหารและส่งของภายในพื้นที่ สิบ กิโลเมตร รอบบริเวณพื้นที่เพชรเกษม ยี่สิบแปด ค่ะ โดยจุดเด่นของเรานะคะอย่างแรกเลย ราคาอาหารเท่าหน้าร้านนั่นเอง โดยการที่เรานะคะไม่หักเปอร์เซ็นต์จากร้านค้า หรือว่าไม่มีค่า จี พี นั่นเอง โดยร้านค้าสามารถที่จะขายอาหารได้ในราคาเท่าเดิมปริมาณเท่าเดิม และลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคก็สามารถที่จะซื้ออาหารนะคะ เหมือนกับที่เรามาซื้อที่ตลาดเองนั่นเองเนาะ นอกจากนี้ค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากนะคะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code แบบนี้เป็นต้นนะคะ เราจะมีให้สแกน คิว อาร์ Code กันอยู่หรือว่าไปตามร้านค้าต่างๆ จะมีสติ๊กเกอร์แปะ คิว อาร์ Code อยู่ คุณสามารถที่จะสแกนและโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ โดยเราจะเป็นการสั่งผ่าน ไลน์ นะคะ เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้น่าจะเล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ กันอยู่แล้วนะคะ ถือว่าไม่ยากเลย สแกน คิว อาร์ Code ปั๊บ คุณสามารถที่จะสั่งผ่าน ไลน์ ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ ได้เลย ไม่ยากค่ะ ที่สำคัญงานนี้เราให้คุณได้สั่งถึง สาม ร้านค้าในบิลเดียว นั่นหมายความว่าคุณจ่ายค่าส่งแค่ครั้งเดียว คุณสามารถที่จะสั่งได้ถึง สาม ร้านค้า เลือกอาหารได้หลากหลาย อยากจะสั่งไก่นะคะ ไก่สดไก่อนามัย ไปทำกับข้าวที่บ้าน พร้อมกับผัก พร้อมกับเครื่องเคียงอื่นๆ ก็สามารถทำได้ หรืออยากจะสั่งทั้งอาหารคาวอาหารหวานพร้อมกันเลย ก็สามารถทำได้ โดยค่าส่งของเราก็ไม่แพงเลยค่ะ เพียงแค่ สามสิบ บาทในระยะ สาม กิโลแรก โดยราคานี้เราคิดตามค่าวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ในพื้นที่ที่บอกได้เลยว่าคิดตามระยะทางจริง เริ่มต้น สามสิบ บาทถือว่าไม่แพงเลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะโหลดแอปพลิเคชันนี้ หรือว่าอยากจะสั่งอาหารดีๆ จากตลาดต้นไม้ชายคา ในราคาที่เหมือนคุณมาซื้อเองนะคะ คุณสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้เลย แต่เอาล่ะสิ่งที่เรานำเสนอไปนะคะ เป็นเพียงเพื่อการที่จะตอบรับนะคะ เสียงเรียกร้องจากลูกค้าหลายๆท่าน ว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็ดี เรื่องความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ดี อยากจะเว้นระยะห่างที่ไหนคนเยอะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกมา ทีนี้แหละค่ะ มีแอปพลิเคชันนี้คุณจะสั่งอาหารจากตลาดของเราได้แบบทันใจ ที่สำคัญราคาเหมือนคุณมาซื้อเอง แล้วก็ win-win ทั้งคู่ด้วยนะคะพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายอาหารได้เยอะขึ้น ลูกค้าก็สามารถสั่งอาหารได้แบบสบายใจ เรียกได้ว่างานนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ชุมชนเข้มแข็งสังคมก็ดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็ตามมาอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวชมพู่จะพาทุกท่านเดินกันสักนิดนึงนะคะ ว่าที่ตลาดต้นไม้ชายคาของเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ อย่างตอนนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะ วิธีการโหลดแอปพลิเคชันไม่ยากนะคะ จริงๆแล้วเป็นการสั่งผ่านไลน์นั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะ โดยการที่คุณเข้าไปค่ะที่แอปพลิเคชัน ไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ปั๊บ เวลาที่คุณจะสั่งอาหาร คุณก็แค่เปิด ไลน์ ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ช่องแชทของเราค่ะ หลังจากนั้นเลือกเมนูสั่งอาหารได้เลย กว่า แปดสิบ ร้านค้าในนี้คุณสามารถสั่งได้สูงสุด สาม ร้านค้าในบิลเดียวนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้นอกจากจะมีให้มาโหลดแอปพลิเคชัน หรือว่ามาแนะนำกันแล้ว เรายังมีคูปองค่ะ คูปองนี้เป็นคูปองเหมือนใช้แทนเงินสดได้เลย สามสิบ บาท ให้คุณลูกค้าได้รับไปค่ะ เวลาที่สั่งอาหารจากแอปพลิเคชันเราไรเดอร์ไปส่ง หรือว่าพี่วินเราไปส่งปั๊บ คุณก็ยื่นคูปองนี้ให้กับทางไรเดอร์ได้เลย และคุณก็จะได้รับส่วนลดนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคิดง่ายๆว่าเป็นเงินสดไปเลยละกันเนาะสำหรับ สามสิบ บาทค่ะ เราจ่ายกันทุกรอบ รอบนี้เป็นรอบแรก ใครที่แวะผ่านมาผ่านไปค่ะ สามารถที่จะมาขอ voucher หรือว่าบัตรส่วนลดตรงนี้จากน้องๆได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาคูปองนิดหนึ่งอืม สำหรับท่านไหนที่กำลังดูอยู่นะคะ หน้าตาคูปองเป็นแบบนี้ อ้าวชนน้องแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยเราจะให้นะคะกับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ แต่ว่าเอาล่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ดังนั้นใครโหลดก่อน หรือว่าใครที่มาได้รับก่อนก็ได้รับสิทธิ์ไป แต่เราสัญญาว่าจะแจกกันทุกรอบค่ะ เดินมาสักนิดนึงนะคะ ที่ตลาดต้นไม้ชายคาเรามีร้านอาหารที่น่าสนใจหลายร้านเลยทีเดียวค่ะ อย่างตอนนี้ของร้านที่กำลังทำกันอยู่เลยตรงนี้สดๆนะคะ กับร้านนี้เขาร่วมโครงการทุกโครงการนะคะ และก็แน่นอนว่าอยู่ในแอปพลิเคชันตามสั่งตามส่งเราเช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะ อันนี้ขายกล่องละเท่าไหร่คะคุณพี่
สามห้าบาทค่ะ
สามสิบห้า บาทเองเหรอ ถูกจังเลยค่ะ ตรงนี้มีอะไรที่แนะนำหรือว่าอยากจะให้หนูบอกบ้างไหม
ก็มีพวกปากหม้อยวน
ผัดหม้อยวนนะคะ
ใช่ก็เป็นข้าวเกรี๊ยวปากหม้อแล้วก็
ข้าวเกรียบปากหม้อ สามสิบห้า บาทเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยค่ะ
แล้วก็อยู่ในแอปพลิเคชันตามสั่งตามส่งด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
โอ้โหซูมใกล้มากนะคะ
ใช่
น่าทานเดี๋ยวคนทางบ้านก็จะอยากกิน ถ้าหิวปั๊บโหลดแอปพลิเคชันนะคะ สั่งได้เลย ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ อย่างที่บอกค่ะ แปดสิบ กว่าร้านค้าให้คุณได้สั่งกันได้ตามสบายเลยนะ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งร้าน โอ้โห ตอนนี้คิวกำลังว่าง อยากจะมาแนะนำสักนิดนึงค่ะ กับเฮียปิงข้าวต้มปลา สวัสดีค่ะ ขมักเขม้นกันมากๆ อาจจะไม่ว่างคุยกับชมพู่แน่ๆเลยอ่ะสำหรับที่นี่นะคะ ร้านข้าวต้มปลาร้านนี้บอกเลยว่าคิวต่อยาวมากๆ ใครที่มาที่ตลาดนี้ต้องมาซื้อร้านนี้กับข้าวต้มปลาไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงเลยนะคะ ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
เออมีปลากระพงห้าสิบครับ
ปลากระพง ห้าสิบบาท
อ่าปลาเก๋าเจ็ดสิบ
ปลาเก๋า เจ็ดสิบ บาท ราคามีให้เลือกคุณพี่บอกด้านบนได้เลยค่ะนี่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มปลาเก๋า ข้าวต้มปลากระพง ข้าวต้มกุ้ง หมึกข้าวต้มรวมมิตรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งล็อกหนึ่งโซนให้คุณลูกค้าได้มาซื้อกันนะคะ หรือว่าชมพู่จะแนะนำนั่นเองเนาะ ใครที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะ สามารถที่จะมาเดินเล่นที่นี่ได้นะคะ เราอยู่ที่เพชรเกษม ยี่สิบแปด วิธีการเดินทางก็ไม่ยากค่ะ เราสามารถเดินทางผ่านรถไฟฟ้าสถานีบางหว่านะคะ หรือว่าบางไผ่แค่ ห้า นาทีเท่านั้น รถเมล์ก็มีเยอะ หรือท่านไหนที่ขับรถมา ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เรามีพื้นที่บริการจอดรถอยู่ด้านหลังนะคะ สะดวกสบายแล้วก็รับรองว่าพื้นที่จอดรถเยอะอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งร้านนะคะที่น่าสนใจอยากจะแนะนำเดี๋ยวขยับกันมาเรื่อยๆแล้วกัน ระหว่างนี้จะแนะนำแอปพลิเคชันกันอีกครั้งนะคะสำหรับพี่ๆที่มาเดินที่ตลาดหลายท่านอาจจะเป็นการมาเดินครั้งแรกบังเอิญแวะผ่านมาซื้อไปเพราะว่าอร่อยมากๆ แต่ว่าไม่รู้จะได้กลับมาที่นี่เมื่อไหร่นะคะ ไม่เป็นไรคุณโหลดแอปพลิเคชันตามสั่งตามส่ง คุณสามารถที่จะสั่งได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และที่สำคัญเหมือนกับคุณมาซื้อเอง ย้ำอีกครั้งว่าราคาอาหารเท่าหน้าร้านเลยนะคะ รวมถึงปริมาณก็เท่าเดิมเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้คล่องลงไปเยอะเลยนะคะขายดีกันตั้งแต่ตอนช่วงต้นที่ตั้งร้านเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่วันนี้เรามีเป็นห่อหมกทะเลมีอะไรที่แนะนำหนูบ้าง
ก็เป็นห่อหมกทะเลย่างมาจากอ่าวมะนาวโดยตรงเลยนะฮะมาจากประจวบ
มาจากอ่าวมะนาวโดยตรงเลยโอ้โหวัตถุดิบมาไกล
ใช่ ครับมาสดจากประจวบทุกวันนะครับ
สดจากประจวบทุกวันนะคะคุณพี่ทำใหม่ทุกวันด้วยไม่มีค้างแน่นอนนะคะขอแนะนำราคานิดนึงค่ะคุณพี่ขา
ใช่ ยี่สิบห้าบาททุกห่อเลยครับ
ยี่สิบห้าบาททุกห่อเลย
มีกุ้งปูปลาไข่แมงดาทะเล
กุ้งปูปลาไข่แมงดาไส้รวมคือยี่สิบห้าบาทและร้านพี่แน่นอนอยู่ในแอปพลิเคชันตามสั่งตามส่งด้วย
ครับกำลัง
โอเคค่ะแนะนำร้านนี้นะคะชมพู่ขอกระซิบนิดนึงว่าหนูเคยซื้อร้านพี่ด้วยนะเอออร่อยจริง confirm ค่ะ ท่านไหนที่สนใจค่ะสามารถเดี๋ยวค่อยใส่ค่ะสามารถเข้ามาได้นะคะ จริงๆแล้วนอกจากร้านที่แนะนำยังมีอีกหลายร้านค่ะที่น่าสนใจอย่างเช่นร้านนี้นะคะร้านคนละยำร้านเด่นร้านดังใครที่สั่งอาหารออนไลน์บ่อยๆน่าจะเห็นนะคะหรือใครที่มาเดินที่ตลาดต้นไม้ชายคาจะต้องเห็นว่าคิวเขาแน่นแต่ช่วงนี้เห็นไหมพูดปั๊บมีลูกค้ามาเลยนะคะสวัสดีค่ะสั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวชมพู่จะไม่รบกวนเวลานะคะขอแนะนำห่างๆแล้วกันค่ะสำหรับร้านนี้ร้านคนละยำเรามีทั้งยำปูม้ากุ้งแช่น้ำปลานะคะยำหอยนางรมยำถั่วพูที่สำคัญค่ะแม่ค้ายำได้แซ่บทุกจานนะคะราคาเริ่มต้นที่ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
อันไหนคะ
เอาแบบเริ่มต้นที่ร้านคุณพี่เลยค่ะ
ถ้าเป็นปูม้าก็ร้อยห้าสิบ
ปูม้าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบาทเองเหรอคะโอ้โหสดขนาดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นหอยนางรมน้ำพริกเผาก็เจ็ดสิบบาท
หอยนางรมน้ำพริกเผาเจ็ดสิบบาทกล่องนี้นะคะกล่องนี้ทั้งกล่องเลยเจ็ดสิบบาทโอ้โหไม่แพงเลยค่ะท่านไหนที่สนใจมาได้ถามคุณพี่เขายังมีแบบยำด้วยใครอยากทานสดบอกใครอยากทานยำก็ให้บอกเขานะคะถัดมาค่ะอีกหนึ่งร้านนะคะเอาละค่ะ ข้าวแกงท่าเตียนร้านนี้ขอบอกว่าต้องแนะนำใครที่ชื่นชอบทานข้าวราดนะคะร้านนี้ไม่ควรพลาดคุณดูเครื่องแกงก่อนคุณดูสีของอาหารก่อนบอกเลยว่าเข้มข้นที่สุดนะคะเข้มข้นมากและแน่นอนร้านนี้อยู่ในแอปพลิเคชันตามสั่งตามส่งด้วยคุณสามารถที่จะสั่งผ่านไลน์ได้เลยเล่นไลน์กันอยู่แล้วก็สั่งอาหารผ่านเขาได้เลยค่ะรับรองว่าไม่แพงเพราะว่าคุณเหมือนมาซื้อที่ร้านเองเลยนะแล้วก็ค่าส่งเริ่มต้นที่สามสิบบาทแถมการสั่งครั้งหนึ่งสามารถสั่งได้สูงสุดถึงสามร้านอย่างที่เราเคยเจอเจอกันค่ะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสั่งอาหารใดๆเราสั่งหนึ่งร้านก็ต้องเสียค่าส่งหนึ่งที่ใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้ค่ะเราให้คุณได้เสียแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับการสั่งอาหารสูงถึงสามร้านด้วยกันค่ะคุณพี่โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะคะจริงๆแล้วใช้คำว่าโหลดแอปพลิเคชันหลายท่านอาจจะตกใจว่าเอ๊ะเราจะต้องโหลดอะไรเยอะแยะหรือเปล่าจริงๆไม่ยากเลยค่ะแค่สแกน คิว อาร์ Code ผ่าน ไลน์ แค่นั้นเองคุณก็สั่งอาหารผ่าน ไลน์ ได้เลยนะคะร้านนี้อีกหนึ่งร้านที่แนะนำค่ะใครที่ชื่นชอบเต้าหู้หรือว่าตอนเช้าๆนะคะหรือว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆอยากจะได้อะไรร้อนๆนะคะรวมไปถึงค่ะอาหารหวานเยอะแยะเลยนะคะสวัสดีค่ะ ขายดิบขายดีสวัสดีนะคะหนูขออนุญาตคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ได้นะคะ ตอนนี้อยู่อย่างปลาท่องโกตัวเท่าไหร่คะคุณพี่
ตัวละสี่ค่ะ
ตัวละอะไรนะ
ตัวละสี่บาทจ้า
ตัวละสี่บาทเองเหรอคะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวละสี่บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่านี่ที่กล้องซูมอยู่นี่เท่าไหร่คะ
สี่บาทเท่ากันค่ะ
สี่บาทเท่ากัน โอ้โห สุดยอดเลย แต่ว่าเอาล่ะ เพื่อที่เป็นการเอาใจบางท่านเนี่ยมาเดินได้รอบเดียวสองรอบนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเดิน อาจจะไม่สะดวกนะคะ ดังนั้นค่ะคุณโหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code กับตามสั่งตามส่งได้เลย รับรองว่าอาหารจะส่งตรงถึงบ้าน นี่ค่ะเขามีสโลแกนด้วยนะคะ กับสั่งตามใจส่งไวจัง อื้อหือ เห็นไหมคะ สโลแกนสามารถตอบได้ทุกอย่างเลย คุณสามารถสั่งอะไรก็ได้ตามใจคุณ ไม่เกินสามร้านค้าต่อหนึ่งบิล และคุณก็ยังจะได้รับอาหารด้วยความไวที่สุดด้วย โดยทางพี่วินมอเตอร์ไซค์ของเราค่ะ จะเป็นพื้นที่ชุมชนตรงนี้แหละ ช่วยกันไปส่งอาหารให้คุณถึงที่แบบความรวดเร็วมากๆ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แอปพลิเคชันนี้ยังช่วยส่งเสริมกับคุณพ่อค้าแม่ขายค่ะ ให้สามารถขายกับลูกค้าได้เยอะขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเปอร์เซ็นต์หรือค่า ซี พี อีกด้วย ลูกค้าได้อาหารดีได้ราคาปกติ และคุณพ่อค้าแม่ขายได้ลูกค้าเพิ่ม สามารถที่จะขายได้แบบสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่ต้องโดนหัก อย่างนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สสส และแน่นอนกับตลาดต้นไม้ชายคาค่ะ ที่คิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาแบบไม่แสวงหาผลกำไรเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้เพื่อพัฒนาชุมชนนะคะ ให้เข้มแข็ง แล้วก็ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ แต่เอาละค่ะสำหรับรอบประชาสัมพันธ์รอบนี้ เรามีการแจก voucher หรือว่าคูปองส่วนลด สามสิบ บาท เรียกได้ว่าแทนเงินสดเลยก็ว่าได้ อือหือ น่ารักจนทีมงานจะต้องเล่นกันเองแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะถ่ายรูปกับน้องมาถ่ายได้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาถ่ายได้ระหว่างที่น้องกำลังเดินเล่นอยู่ เรียกถ่ายได้เลย แล้วก็หย่อนเงินเอาไว้ ยี่สิบ บาทด้วย ไม่ใช่นะคะ น้องไม่เก็บเงินนะคะอ่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะโหลดแอปพลิเคชัน แต่ว่าชมพู่วางไมค์ไปก่อนจะหาโหลดได้ที่ไหนมีเลยค่ะ ตามร้านต่างๆจะมีสติกเกอร์แปะ คิว อาร์ Code อยู่ หรือง่ายๆ เจอชมพู่เจอทีมงานที่ไหน สามารถขอโหลดได้เลยค่ะ โหลดเถอะค่ะ รับรองว่าคุ้มแน่ๆงานนี้ แล้วก็สะดวกสบายจริงๆ เชื่อชมพู่นะคะ ส่ง